วิธีเจริญมรณสติในวิสุทธิมรรคแปล อธิบายมรณสติฌาน เมื่อพระโยคาวจร แม้ระลึกอยู่ด้วยอาการแปดนี้ คือ Vaṭṭhakapaccuppaṭṭhānato โดยปรากฏดุจเพชฌฆาต Sampattivippattito โดยวิบัติแห่งสมบัติ Upasaṃharato โดยเปรียบเทียบ Kāyabahusathāraṇato โดยร่างกายเป็นสาธารณะแก่สัตว์ และปัจจัยแห่งความตายมากชนิด Āyudubbalato โดยอายุเป็นของอ่อนแอ Animittato โดยชีวิตไม่มีนิมิต Aṭṭhānaparicchedo โดยชีวิตมีกำหนดกาล Khaṇaparittato โดยชีวิตมีขณะสั้น อย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ ด้วยอำนาจการทำในใจแล้ว ทำในใจเล่า จิตย่อมได้อาเสวนา ความคล่อง สติอันมีความตายเป็นอารมณ์ย่อมจะตั้งมั่น นิวรณ์ทั้งหลายย่อมจะรำงับ องค์ฌานทั้งหลายย่อมจะปรากฏขึ้น แต่เพราะอารมณ์ของฌานนี้เป็นสภาวธรรม และเพราะอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความสังเวช ฌานนี้จึงเป็นฌานไม่ถึงอัปปนา ถึงเพียงอุปจาระเท่านั้น ส่วนโลกุตตรฌานและอรูปฌานที่สอง ที่สี่ ถึงอัปปนาได้ แม้ในสภาวธรรม เพราะเป็นภาวนาพิเศษ จริงอยู่ โลกุตตรฌานถึงอัปปนาได้ด้วยอำนาจ การดำเนินไปโดยลำดับแห่งวิสุทธิภาวนา การเจริญวิสุทธิ อรูปฌานถึงอัปปนาได้โดยที่ภาวนาที่ก้าวล่วงอารมณ์ เพราะว่าในอรูปฌานนั้นมีแต่ความก้าวล่วงอารมณ์แห่งฌานที่ถึงอัปปนาแล้วเท่านั้น แต่มรณสตินี้ วิสุทธิภาวนานุกรมและอารัมมณสัมมติกมะ ทั้งสองนั้นหามีไม่ เพราะฉะนั้นจึงเป็นฌานถึงเพียงอุปจาระ ฌานนี้นั้นก็ถึงซึ่งความนับ คือได้ชื่อว่ามรณสตินั่นเอง เพราะเกิดขึ้นด้วยกำลังแห่งความระลึกถึงความตาย